สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารู้จักกับนักประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลก เขาเป็นคนที่สร้างสิ่งสำคัญต่างๆให้กับโลกใบนี้ แต่กลับถูกใช้ไปในทางที่ผิด จนทำให้เขาต้องชดใช้บาปเหล่านั้น ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึง Alfred Nobel ผู้ได้รับฉายาพ่อค้าแห่งความตาย และยังเป็นผู้ที่ก่อตั้งรางวัลโนเบลด้วยนะครับ เอาละครับ มาฟังประวัติของเขากันเลย Alfred Nobel เกิดในกรุงสต็อกโฮล์มเมื่อปีคศ 1833 ครอบครัวของเขาเป็นนักประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะพ่อของเขา อิมมานูเอล โนเบล เป็นทั้งวิศวกรและก็นักประดิษฐ์ที่มีความเชี่ยวชาญมาก พ่อของเขาเป็นผู้พัฒนาเครื่องผ่อนแรงที่สามารถดึงเรือรบของกองทัพรัสเซียได้ แม้ในสภาวะที่สร้างได้อย่างยากลำบากก็ตาม ความสำเร็จนี้ทำให้ครอบครัวของโนเบลได้รับความไว้วางใจจากกองทัพรัสเซีย เมื่อเติบโตขึ้น อัลเฟรดได้เดินทางไปศึกษาเคมีต่อที่กรุงปารีส ซึ่งเป็นศูนย์กลางของวิทยาศาสตร์ในยุคนั้น ที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นการทดลองเกี่ยวกับสารเคมีที่ทั้งลึกลับและก็อันตราย นั่นคือไนโตรกลีเซอรีน สารระเบิดที่มีพลังทำลายล้างสูงมาก แต่ก็สามารถระเบิดได้ง่ายเช่นกัน ก่อนที่จะไปต่อกัน ผมขอย้อนประวัติของไนโตรกลีเซอรีนกันเล็กน้อยนะครับ ไนโตรกลีเซอรีนถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1847 โดยนักเคมีชาวอิตาลีที่ชื่ออาสคานิโอ โซเบโล ซึ่งเขาค้นพบสารนี้จากห้องทดลองที่มหาวิทยาลัยตูริน โซเบโลสังเคราะห์สารนี้จากการผสมกลีเซอรีนกับกรดซัลฟิวริก และก็กรดไนตริกนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ยินชื่อพวกนี้ไปอาจจะเริ่มงงนะครับว่ามันคือสารอะไรกันแน่ ผมจะลองยกตัวอย่างสิ่งของในชีวิตประจำวันที่ใช้สารนี้ดูนะครับผม กลีเซอรีน ทุกคนคงคุ้นเคยกับกลีเซอรีนกันใช่ไหมครับ มันเป็นของเหลวใสหนืดๆ มันช่วยให้ความชุ่มชื้นและปลอดภัยต่อผิว ใช่แล้วครับ มันคือส่วนประกอบหนึ่งในสบู่ หรือผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ในกระบวนการทางเคมี กลีเซอรีนนี้สามารถกลายเป็นสารระเบิดอย่างไนโตรกลีเซอรีน เมื่อผสมกับกรดได้ครับ กรดซัลฟิวริก หลายคนอาจเคยเห็นมันในรูปแบบของน้ำยาล้างห้องน้ำ ซึ่งเป็นของเหลวใสหรือขุ่น ที่มีฤทธิ์ในการกัดกร่อนสูง ช่วยทำความสะอาดคราบที่ฝังแน่นได้ดี แต่ถ้าไปผสมกับกลีเซอรีนหรือสารเคมีบางชนิด ก็อาจจะทำให้เกิดปฏิกิริยารุนแรงได้เช่นกัน สุดท้ายคือกรดไนตริก ที่มักพบในอุตสาหกรรม เช่น การลอกสีโลหะ มันเป็นของเหลวใสที่มีความเข้มข้นสูงและกัดกร่อนได้อย่างรุนแรง หากใช้อย่างไม่ระมัดระวัง หรือในปริมาณมาก มันจะก่อให้เกิดการระเบิดหรือการกัดกร่อนที่อันตรายได้เลยครับ ถึงแม้ว่าโซเบโรจะค้นพบไนโตรกลีเซอรีนแล้วก็ตาม แต่เขากลับรู้สึกหวาดกลัวในความไม่เสถียรของมัน เขาพยายามเตือนและหลีกเลี่ยงการใช้งานจริง เพราะมันมีโอกาสที่จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ง่าย อย่างไรก็ตามเมื่อ Alfred Nobel ได้เรียนรู้เกี่ยวกับไนโตรกลีเซอรีนจากการศึกษาของโซเบโรในห้องทดลองที่ปารีสแล้ว เขากลับมองเห็นถึงศักยภาพในการนำมาใช้ประโยชน์จริงในเชิงอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในงานก่อสร้าง จากการศึกษาที่ปารีส โนเบลจึงเริ่มทำการทดลองเพื่อหาวิธีทำให้ไนโตรกลีเซอรีนมีความเสถียรมากยิ่งขึ้น เขาต้องการหาวิธีที่จะควบคุมพลังการระเบิดอันมหาศาลของมันได้อย่างปลอดภัย ซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขา ในปีค.ศ. 1863 เป็นปีที่ Alfred Nobel ประสบความสำเร็จในการพัฒนาตัวจุดระเบิดสำหรับการใช้งานกับไนโตรกลีเซอรีน ซึ่งเป็นสารระเบิดที่มีพลังทำลายล้างมหาศาล แต่มีความไม่เสถียรอย่างมากก่อนหน้านี้ การค้นพบครั้งนี้ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการระเบิด ตัวจุดระเบิดที่โนเบลพัฒนาขึ้นมาสามารถควบคุมการจุดระเบิดของไนโตรกลีเซอรีนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังช่วยลดอันตรายจากการระเบิดที่ไม่คาดคิด แต่แม้ว่าจะเป็นความก้าวหน้าครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ก็ยังคงมีอุปสรรคและความเสี่ยงในด้านการใช้งานอยู่ ในปีค.ศ. 1864 ในช่วงที่โนเบลพัฒนาธุรกิจของเขา โรงงานระเบิดที่เมืองครูเมล ในประเทศเยอรมนี ก็เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ขึ้น โรงงานผลิตระเบิดของเขาเกิดการระเบิดอย่างรุนแรง ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก รวมถึงเอมิล น้องชายของเขาด้วย เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความสะเทือนใจอย่างยิ่งให้กับโนเบล และคอยย้ำเตือนเขาว่าไนโตรกลีเซอรีนยังคงมีความเสี่ยงและอันตรายอย่างยิ่ง หากไม่ได้รับการควบคุมอย่างเหมาะสม โนเบลจึงมุ่งมั่นที่จะหาวิธีทำให้การใช้งานไนโตรกลีเซอรีนมีความเสถียรและปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยเขาใช้เวลาหลายปีในการทดลองซ้ำๆและการปรับปรุงผสมผสานระหว่างสารต่างๆ ในที่สุดหลังจากการทดลองมากมายในปีค.ศ. 1867 โนเบลก็ค้นพบวิธีการผสมไนโตรกลีเซอรีนกับวัสดุดูดซับที่เรียกว่าดินเบา ซึ่งเป็นผงแร่ที่มีความสามารถในการดูดซับและช่วยให้ไนโตรกลีเซอรีนมีความเสถียรและสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น การค้นพบนี้ทำให้โนเบลสามารถพัฒนาไดนาไมต์ขึ้นมาได้สำเร็จ เมื่อ Alfred Nobel ค้นพบไดนาไมต์ในปีค.ศ. 1867 โลกอุตสาหกรรมก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง การสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่ เช่น อุโมงค์ รถไฟ สะพาน และการทำเหมือง กลายเป็นเรื่องราวที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไดนาไมต์ช่วยให้การระเบิดหินและภูเขาทำได้ง่ายมาก ส่งผลให้อุตสาหกรรมก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว แต่เรื่องราวของไดนาไมต์ไม่ได้หยุดแต่เพียงแค่ในวงการอุตสาหกรรมเท่านั้น ความมืดที่ตามมากับการค้นพบครั้งนี้คือไดนาไมต์ถูกนำไปใช้ในสงคราม และกลายเป็นเครื่องมือแห่งการทำลายล้างในมือของทหาร กลายเป็นอาวุธที่เพิ่มความรุนแรงและความรวดเร็วให้กับการสู้รบ ในสงครามฝรั่งเศสและรัสเซีย และสงครามกลางเมืองสหรัฐ ไดนาไมต์ถูกใช้ในการทำลายป้อมปราการสะพานและเส้นทางรถไฟ ทำให้ศัตรูไม่สามารถเคลื่อนทัพได้ การใช้ไดนาไมต์ในการทำสงครามกลายเป็นเครื่องมือที่นำพาความสูญเสียและทวีคูณการทำลายล้างมากยิ่งขึ้น ผลกระทบที่ตามมา โนเบลถูกมองในแง่ลบและถูกตีตราหน้าว่าเป็นพ่อค้าแห่งความตาย ความรู้สึกผิดของโนเบลเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขามองเห็นความเสียหายของไดนาไมต์ของเขาที่ทำให้เกิดขึ้นในสงคราม เหตุการณ์ที่เจ็บปวดที่สุดเกิดขึ้นในปีค.ศ. 1888 เมื่อพี่ชายของเขารุดวิกโนเบลเสียชีวิต แต่หนังสือพิมพ์ฝรั่งเศสกลับลงข่าวว่าเป็น Alfred Nobel ที่เสียชีวิตพร้อมกับพาดหัวข่าวว่าพ่อค้าแห่งความตายนั้นสิ้นใจเรียบร้อยแล้ว นี่สะท้อนให้เห็นว่าโลกจดจำเขาในฐานะผู้สร้างอาวุธแห่งการทำลายล้าง มากกว่าจะเป็นนักประดิษฐ์ที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ ต่อมาในปีค.ศ. 1895 หลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้น โนเบลตระหนักได้ว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่เขายังมีโอกาสที่สามารถจะพัฒนาอนาคตให้ดีขึ้น การตัดสินใจที่จะชดเชยสิ่งต่างๆที่เขาสร้างขึ้นมา และเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของเขา Alfred Nobel ได้เขียนพินัยกรรมของเขา โดยระบุว่าจะนำทรัพย์สมบัติส่วนใหญ่ไปใช้ในการจัดตั้งกองทุนรางวัลโนเบล เพื่อมอบให้แก่บุคคลหรือองค์กรที่ทำประโยชน์ให้แก่โลกในด้านต่างๆ ได้แก่ ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านวรรณกรรม ด้านการแพทย์ และด้านสันติภาพ นี่เป็นสิ่งที่เขาเชื่อว่าจะสามารถช่วยโลกและมนุษยชาติได้ รางวัลเหล่านี้เป็นการส่งเสริมให้ผู้คนสร้างสรรค์สิ่งที่ดี เพื่อทดแทนความเสียหายที่เกิดจากการที่ไดนาไมต์ถูกนำไปใช้ในสงคราม ในวันที่ 10 ธันวาคม ปีค.ศ. 1896 Alfred Nobel เสียชีวิตที่บ้านพักของเขาในเมืองซานเรโม ณ ประเทศอิตาลี การเสียชีวิตของเขานำมาซึ่งการเริ่มมอบรางวัลโนเบลครั้งแรกในปีค.ศ. 1901 และตั้งแต่นั้นมา รางวัลนี้กลายเป็นหนึ่งในรางวัลที่ทรงเกียรติที่สุดในโลก มอบให้แก่ผู้ที่สร้างคุณประโยชน์แก่โลกในด้านต่างๆ ตามที่โนเบลได้ตั้งใจไว้ นี่คือเรื่องราวชีวิตของ Alfred Nobel นักวิทยาศาสตร์ผู้ที่มีทั้งความสำเร็จและความรู้สึกผิดจากสิ่งที่เขาก่อ แม้ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงโลกด้วยไดนาไมต์ แต่ก็ถูกตราหน้าว่าเป็นพ่อค้าแห่งความตาย จนเขาต้องชดเชยบาปเหล่านั้น และก่อตั้งรางวัลโนเบลขึ้นมา ที่ยังสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง ถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปถัดไป ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ